ขนาดเนี้ยสวัสดีครับ ผมชื่อสิงโตครับ ผมชื่อน้องสิงโตครับ สวัสดีครับ แม่แม่ทุกคน แม่แม่พ่อพ่อทุกคน ไหนขอดูความหล่อหน่อยความหล่อหน่อยโอ้ยดูนี่เด็กหน้าตารูปหล่อจังเลยนิสัยดีด้วย นิสัยดีด้วยเนี่ยรูปหล่อด้วยนิสัยดีด้วยดิดูตัวอวบอ้วนนะ ตัวอวบอ้วนนะ ตัวดอกอ้วนนะ เออ ตัวอวบอ้วนเลยเหรอ ลูกจะไปไหนวันเนี้ย น้องจะไปไหนคะ น้องจะไปไหน น้องนอนตรงนี้มันเย็นใช่ไหมคะ น้องนอนตรงนี้มันเย็นใช่ไหมคะ ฮะพี่สิงโตนอนตรงนี้เพราะมันเย็นใช่ไหมคะ พี่สิงค่ะพี่สิงรูปหล่อค่ะ พี่สิงรูปหล่อค่ะ พี่สิงรูปหล่อค่ะ หล่อจริงๆค่ะ พี่สิงหล่อจังเลยค่ะ หล่อค่ะ หนุ่มหล่อค่ะดูหางนะคะน่ารักไหมเนี่ยหางมันเนี่ยน่ารักจังเลยแล้วไปไหนอ่ะจ้า แม่ทำไมอ่ะแม่ทำไม เดี๋ยวแม่จะไปขูดมะพร้าวละค่ะขูดมะพร้าวละค่ะ ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ มานี่มา เร็ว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  อ่ะมาจริงๆด้วยโอ้โหเด็กว่าง่ายจริงเลยเด็กรูปหล่อว่าง่ายจริงๆเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พ่อแม่ทุกคน พี่ๆทุกคนกดให้ผมด้วยนะครับนี่ดูบิขี้เกียจไปไหนแล้ววะ